วิทยาสัประยุทธ์กับการแข่งขันในรอบระดับประเทศคู่ที่หนึ่ง ที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องประทับใจกับพวกเขาเหล่านี้ กับโจทย์แยกหมูเป็ดไก่
ซึ่งพวกเราเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นพื้นที่ตัดสินใจของเป็ดและก็ไก่ จะทำคานไว้กั้นเป็ดเท้าของเขาจะไม่สามารถเกาะและข้ามไปได้
เอาละครับ เป็ดไหนบอกยืนไม่ได้ไหนบอกยืนไม่ได้
นอกจากนี้เรายังจะแขวนโทรศัพท์ตั้งเสียงเรียกเข้าให้เป็นเสียงของสัตว์ทั้งสามชนิดติดไว้ที่ข้อของสัตว์แต่ละชนิดครับ
หมายถึงโทรไปแล้วมันจะดัง
เป็นเสียงเป็ดไก่และก็หมูครับ
อุตส่าห์บอกมันแล้วบอกกลับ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 
ไม่ยอมกลับ
ไม่ยอมกลับเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าไก่มันหิวน้ำและอยากไปกินน้ำที่เป็ด
ไก่จะไม่ไปเล้าเป็ดจริง
เพราะฉะนั้นถ้าเจอน้ำปุ๊บไม่เลือกทางนี้
ไม่เลือกครับ
ไม่ไงยังไง
เอาไงไก่ไปแล้วโว้
ยตัวที่สอง
วิทยาสัประยุทธ์วันนี้ห้ามพลาดครับ
วิทยาศาสตร์ประยุทธ์